สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านร่มไม้ริมนาแล้วนะคะ อยากมาลองดูว่าอาหารที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง เมนูแรกก็มาแล้วค่ะ ยำหอยแครง ที่สองเป็ดพะโล้มาแล้วค่ะ เมนูต่อมาก็เป็นตำป่านะคะ
เออเออผมซูชิ
มันก็ได้เร็วอยู่แล้วนะ
เป็ดพะโล้นะคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> ปลากระพงมาแล้วค่ะ
แล้วตามข้อ
โอ้
เขาก็ต้มไว้หม้อใหญ่แล้วเนาะพวกน้ำมันนี่
ต้มยำ ต้มยำทะเลรวมก็มาแล้วนะคะ อันนี้ต้มยำทะเลรวมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
นี่นี่เออ
ก็กลมกล่อม
อืม โอเค เห็นเขาบอกว่าดูจากรีวิวเขาบอกว่าอาหารร้านนี้อร่อยนะคะ ร้านร่มไม้ ร่มไม้ริมนา พุทธมณฑลสายห้านครปฐมนะคะ เมนูสุดท้าย ตำคอหมูย่างนะคะ
ครับ
อาหารของเราก็มารวมในโต๊ะนี้โต๊ะเดียวแล้วนะคะ
ว้าว
เป็ดพะโล้เฮา แม่เนื้อ เป็ดถ้ามีเนื้อแบบนี้บ่ แต่ว่าเฮาก็เอา
กินไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องรีบ
เฮาก็เอามาตามน้ำจิ้มกินตลอดเลย
กับข้าวเต็มโต๊ะเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ
ปลาหลาย
เต็มตลอดเลยร้าน
โต๊ะยังว่างนะคะ โต๊ะว่างตลอดค่ะ หมุนเวียนกันมาได้ ยำปูนะคะ
อืมเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
รสจัดไปนิดนึงอะค่ะ ร้านนี้เขาจะหนักไปทางรสจัดหน่อยนะคะ ต้องกินข้าวด้วยค่ะ ไม่กินข้าวแล้วแสบท้อง
โอ้
มันคงดีหากจะลืมรักฉัน
มีดนตรีสดด้วย
แรงเธอยังมาเห็นกัน
ขายอยู่บ้านนะวะ
สั่งหอยคุยหุ่นน้ำแม่น้องเล็กสามโลร้อย
คนนี้นะคะ อิ่มกว่าเพื่อนเลย ไปที่ไหนนี่ก็ต้องอิ่มกว่าเพื่อนตลอดเลย พุงไม่กลางก็ไม่กลับ ฟังเพลงไปด้วย กินข้าวไปด้วย ฟังเพลงไปด้วยนะคะ ค่ำแล้วก็ยังไม่กลับ อิ่มแล้วค่อยกลับนะคะ เริ่มจะอิ่มแล้วนะคะ
หาถูกคุณ โอ้ผมก็ให้บริการแล้วอ่ะ
ร้านอาหารร่มไม้ริมนานะคะ ตั้งอยู่ถนนพุทธมณฑลสายห้าจังหวัดนครปฐม ถ้าใครอยากลองมาชิมอาหารร้านนี้ ก็ลองหาพิกัดกันมาได้นะคะ แต่สำหรับหนูเล็กเองก็รสชาติก็พอใช้ได้นะคะ แต่ว่าจะออกหนักไปทางรสจัดหน่อยนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็บอกได้นะคะ เพราะว่าจะหนักไปทางเผ็ดนิดนึงนะคะ ขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย